มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ EP ที่ 134 แล้วนะคะ ก็เป็นตอนที่ 398 นะคะ ตอนนี้หนิงเยี่ยก็กำลัง วางแผนที่จะมาจับตัวฮันเซนนะคะใน God Sanctuary เลย นะคะหลังจากที่ ฮันเซนเนี่ยสามารถฆ่า monster ขั้นสุดยอดนะคะหรือว่า Golden Glower ได้แล้วนั่นเองนะคะ ยังไงเดี๋ยวเรากลับไปฟังกันต่อเลยนะคะกับซุปเปอร์กอจีนค่ะ หนิงเย่เดินลงไปในบ่อน้ำแห่งการวิวัฒนาการ จริงๆแล้วตามแผนเดิมหนิงเย่ยังไม่คิดจะวิวัฒนาการโดยเร็วนี้ เขายังมีเรื่องที่ต้องทำใน God Sanctuary เขตหนึ่งอีกมากมาย ถ้าวิวัฒนาการแล้วเขาจะอยู่นานไม่ได้เพราะร่างกายอาจจะได้รับความเสียหายอย่างถาวร แต่อย่างไรก็ตามหนิงเย่ก็เลือกที่จะวิวัฒนาการในตอนนี้เลย เขามีข้อสงสัยเกี่ยวกับหานเซินมากมาย เขารู้สึกว่ามันมีค่าพอที่จะให้เขาวิวัฒนาการในตอนนี้ ถึงเขาจะเรียกตัวผู้วิวัฒนาการด้วยจีโนพอยเลือดศักดิ์สิทธิ์เต็มมาถึง 13 คน จากเมืองต่างๆมาแล้วก็ตาม หนิงเย่ก็ยังเลือกที่จะวิวัฒนาการด้วยตัวเองด้วย หนิงเย่ไม่ต้องการให้หานเซินมีโอกาสรอดชีวิตอีกต่อไป ถ้าหานเซินยิ่งอยู่นาน ก็จะยิ่งเป็นอันตรายสำหรับกลุ่มสตาร์ดี้ หนิงเย่จึงตัดสินใจทำภารกิจนี้ด้วยตัวเอง แม้กลุ่มสตาร์ดี้จะมีอิทธิพลและอำนาจมาก แต่พวกเขาก็ไม่สามารถเข้าไปยุ่งกับคนของหน่วยพิเศษได้ โดยเฉพาะคนที่สนิทกับซินเสวียนอย่างหานเซิน หนิงเย่ไม่อยากจะทำอะไรหานเซินที่ดวงดาว ดังนั้นเขาต้องทำมันใน God Sanctuary แทน ในบ่อน้ำแห่งการวิวัฒนาการ ร่างกายของหนิงเย่ค่อยๆเปลี่ยนไป ระดับความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มมากขึ้นจากการวิวัฒนาการด้วยจีโนพอยต์เลือดศักดิ์สิทธิ์ คนอื่นๆอาจจะรู้จักเซินเทียนจือในขณะที่มีแค่ไม่กี่คนที่จะรู้ว่าหนิงเย่คือคนที่มีพรสวรรค์มากที่ในบรรดาคนรุ่นเดียวกันของตระกูลหนิง แม้ว่าเขาจะมีสภาพร่างกายที่ไม่ดี แต่หนิงเย่ก็เป็นเพียงคนเดียวที่สามารถฝึกวิชาดาบของตระกูลได้สำเร็จ ก่อนที่ God Sanctuary จะถูกค้นพบ บรรพบุรุษของตระกูลหนิงคือสุดยอดปรมาจารย์ดาบ วิชาดาบของพวกเขาแทบจะเรียกได้ว่าไร้เทียมทาน มันเป็นวิชาที่มีชื่อเสียงในสมัยโบราณ หลังจากที่ God Sanctuary ถูกค้นพบ วิชาของพวกเขาก็ได้รับการพัฒนาให้ดีขึ้นไปอีก อย่างไรก็ตามหนิงเย่ก็ไม่คิดเช่นนั้น แม้วิชาของพวกเขาจะได้รับดัดแปลงให้เป็นวิชาไฮเปอร์จีโนแล้วก็ตาม หลายคนบอกว่ามันแข็งแกร่งขึ้น แต่หนิงเย่ไม่คิดว่ามีใครในตระกูลที่มีวิชาดาบที่ร้ายกาจไปกว่าปู่ทวดของเขา ซึ่งเป็นคนที่คิดค้นมันขึ้นมา ตอนที่หนิงเย่ยังเล็กเขาละทิ้งวิชาไฮเปอร์จีโนต่างๆ และยืนกรานที่จะฝึกวิชาดาบแบบเก่า ในตอนที่เขาเริ่มฝึกใหม่ๆ วิชาดาบของเขาก็เทียบไม่ได้กับวิชาดาบที่ตระกูลของเขาพัฒนาขึ้น แต่หนิงเย่ก็ไม่เคยสงสัยในการตัดสินใจของตัวเอง เขามุ่งมั่นฝึกต่อไป และผ่านมาอีก2 ปีในที่สุดหนิงเย่ก็สำเร็จวิชาดาบแบบโบราณ เขารู้สึกว่าพวกวิชาที่ได้รับการดัดแปลงมาทีหลัง ยังมีจุดด้อยอยู่มาก และเทียบกับวิชาแบบโบราณไม่ได้ เดิมทีหนิงเย่คิดว่าคงไม่มีใครใน God Sanctuary เขตหนึ่ง มีค่าพอให้เขาใช้วิชาดาบ แต่หลังจากที่พบหานเซินหนิงเย่ก็เปลี่ยนความคิด หนิงเย่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับหานเซินมากมาย หานเซินนั้นแข็งแกร่งมาก ถ้าเขาเป็นผู้วิวัฒนาการตั้งแต่ตอนที่พวกเขาพบกัน เขาก็อยู่ God Sanctuary เขตหนึ่งนานเกินไปแล้ว ร่างกายของเขาน่าจะได้รับความเสียหายอยู่บ้าง แต่เนื่องจากเขายังไม่เป็นอะไร แสดงว่าเขายังไม่วิวัฒนาการ แต่เขากลับแข็งแกร่งถึงขนาดนั้น ระดับของเขาเหนือกว่าผู้ยังไม่วิวัฒนาการมาก ความเป็นไปได้เดียวที่หนิงเย่พอจะคิดได้ก็คือ หานเซินน่าจะได้รับ Geno Point ขั้นสุดยอดแล้ว หนิงเย่ยังสงสัยอีกด้วยว่า มีดของหานเซินอาจจะเป็นมีดที่มีระดับเหนือกว่าเลือดศักดิ์สิทธิ์ ไม่อย่างนั้นแล้วทำไมมันถึงได้คมขนาดนั้น แต่กระนั้นหนิงเย่ก็ยังไม่กล้าที่จะฟันธงลงไป เขาไม่ใช่คนเดียวที่กำลังไล่ล่าหาสุดยอดยีนอยู่ และหนิงก็ไม่ใช่ตระกูลเดียวที่ทำเรื่องนี้ด้วย หนิงเย่ไม่ต้องการให้กลุ่มอื่นๆพบตัวหานเซิน ดังนั้นหนิงเย่จึงตัดสินใจที่จะยอมวิวัฒนาการก่อนเวลา เพื่อแลกกับการล้วงความลับจากหานเซินให้ได้ หนิงเย่ไม่ต้องการให้เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น ดังนั้นเขาเลยใช้เส้นสายทั้งหมดที่มี เพื่อรวบรวมยอดนักสู้ที่มี Geno Point เลือดศักดิ์สิทธิ์เต็ม และให้พวกเขาวิวัฒนาการ หนิงเย่ต้องใช้เวลาในการเตรียมการทุกอย่างนี้ ซึ่งเป็นเหตุผลที่เขายังไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรในช่วงนี้ เขากำลังรอคอยโอกาสอยู่นั่นเอง หลังจากที่ได้อ่านข่าวว่าหานเซินเอาชนะสิงโตสีทองได้ หนิงเย่ก็ยิ่งมั่นใจว่าหานเซินต้องได้รับ Geno Point ขั้นสุดยอดแล้วแน่ๆ ตัดกลับมาที่หานเซินตอนนี้เขากำลังฝึกอยู่ในโรงฝึกที่ 7 ของชมรมวอลเฟมหนัก เขาลองเรียกวิญญาณอสูรโกลเด้นโกลเลอร์ออกมาดู และพบว่ามันคือสัตว์ขี่ สัตว์ขี่ระดับสุดยอดไม่ใช่แค่รวดเร็วอย่างเดียว แต่มันยังสามารถขยายหรือย่อขนาดตัวได้ตามต้องการ หานเซินสามารถสั่งให้โกลเด้นโกลเลอร์มีขนาดใหญ่เท่ากับภูเขาลูกย่อมๆ หรือจะมีขนาดเท่าช้าง หรือเล็กกว่านั้นก็ได้ ยิ่งกว่านั้นโกลเด้นโกลเลอร์มีร่างกายที่แข็งแกร่งทนทาน และยังแบกรับน้ำหนักได้มาก ซึ่งมันเป็นสัตว์ขี่ที่สมบูรณ์แบบที่สุด หานเซินยังคิดอยู่ว่าโกลเด้นโกลเลอร์มีความสามารถอื่นอีกหรือเปล่า ซึ่งเขาก็ยังไม่แน่ใจนัก หานเซินกำลังลองขี่โกลเด้นโกลเลอร์ในโรงฝึกที่7เขารู้สึกประทับใจมาก มันขี่ได้สบายเหมือนกับนั่งอยู่บนยานเหาะไม่มีผิด ถึงจะให้มันวิ่งด้วยความเร็วสูงก็ตาม
เอาไว้มีโอกาสเราน่าจะพาเหยียนหลันมาขี่มันดูบ้างนะ
หานเซินรู้สึกตื่นเต้น ในหัวของเขากำลังคิดว่าบางทีเขาอาจจะขี่มันกับจีเหยียนหลัน และจากนั้นก็ทำเรื่อง18บวกด้วยกันบนหลังสิงโต
มันจะน่าตื่นเต้นขนาดไหนกันนะถ้าเราทำมันบนหลังสิงโตที่กำลังวิ่ง
หานเซินกำลังจินตนาการ หลังจากลองขี่มันจนพอใจแล้วหานเซินก็เรียกโกลเด้นโกลเลอร์กลับและไปหาข้อมูลในเน็ตต่อ หลังจากหาข้อมูลจนพอใจแล้วหานเซินก็เปิดคัมภีร์ที่ได้มาจากถ้ำ เขาลองใช้คอมสแกนมันแล้วก็ให้เครื่องลองแปลภาษา จริงๆแล้วภาษาแบบโบราณเครื่องสามารถแปลให้มันเป็นภาษาปัจจุบันได้ไม่ยาก หานเซินลองดูเนื้อหามันอย่างละเอียด ในตอนแรกหานเซินก็รู้สึกผ่อนคลาย แต่หลังจากอ่านไปชั่วครู่ใบหน้าของหานเซินก็เริ่มเคร่งเครียด ไม่นานหานเซินก็ช็อก ในตอนจบเขาถึงกับอ้าปากค้าง หานเซินไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่เขียนอยู่ในคัมภีร์ว่ามันคือเรื่องจริง
บ้านะนี่มันจะเป็นไปได้อย่างนั้นเหรอ
หลังจากอ่านเนื้อหาหานเซินก็ต้องตกใจ แต่เมื่อเขาลองคิดเกี่ยวกับสภาพที่แปลกประหลาดของร่างชายคนนั้นแล้ว บางทีนี่อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้
ถ้านี่เป็นเรื่องจริงทั่วทั้งสหพันธ์ดวงดาวจะต้องช็อกแน่ๆ เพราะมันขัดแย้งกับความรู้ของพวกเรา
หานเซินไม่สามารถสงบตัวเองลงได้ขณะที่อ่านข้อความ ตามข้อความที่แปลมาเจ้าของคัมภีร์คือชายที่ตายในถ้ำ เขาเป็นคนที่มาจากยุคโบราณ เป็นยุคสมัยที่อาวุธทำจากเหล็กแบบหยาบๆ พวกเขาไม่มีแม้แต่กระแสไฟฟ้า ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเครื่อง teleport ชายคนนั้นเดินทางมาที่ God Sanctuary ด้วยการ teleport ด้วยตัวเอง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมาก และยังไม่นับที่เขามาตั้งแต่ยุคโบราณ แต่ร่างกายของเขายังดูเกือบจะสมบูรณ์เหมือนคนที่ตายได้ไม่นานเอง ตามข้อความส่วนท้ายที่ผู้เขียนเขียนไว้ เขาคือผู้ฝึกตนแบบเต๋า และได้รับสมญานามว่าตงเสวียน เขาคือเจ้าสำนักเสวียนเหมิน เขามุ่งมั่นฝึกตนตามแนวทางของเต๋า ในที่สุดเขาก็บรรลุถึงขั้นที่สามารถท่องมิติหรือเดินทางผ่านอวกาศได้ แต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่เขาวาร์ปข้ามมิติมา ตงเสวียนก็พบว่ามันต่างจากที่เขาจินตนาการเอาไว้ เขามาโผล่ที่อีกโลกหนึ่งที่ที่ทุกอย่างอยู่เหนือกว่าความเข้าใจของเขา โชคร้ายที่ถึงตงเสวียนจะฝึกสำเร็จจนถึงขั้นที่สามารถเดินทางข้ามมิติได้แล้ว แต่ร่างกายของเขาก็ได้รับความเสียหายจากการเดินทางมาที่ God Sanctuary เขาจึงเขียนคัมภีร์ทิ้งไว้ก่อนตาย ฮานเซินรู้สึกว่ามันดูเหลวไหลมาก คนที่ฝึกเต๋าจนถึงขั้นที่สามารถเดินทางข้ามมิติได้นั้น จะต้องแข็งแกร่งถึงขั้นไหนกัน แม้แต่กึ่งเทพในยุคนี้ก็ยังไม่สามารถทำแบบนั้นได้ มันทำให้หานเซินรู้สึกว่ามันเหมือนกับเทพนิยาย ข้อความส่วนต้นในคัมภีร์คือวิชาการต่อสู้ตามแนวคิดเต๋าที่เรียกว่าศาสตร์ตงเสวียน ตามชื่อของตงเสวียนที่เป็นผู้คิดค้นมันคือวิชาที่เขาทุ่มเททั้งชีวิต คิดค้นขึ้นมาโดยใช้หลักการของเต๋า ซึ่งวิชาศาสตร์ตงเสวียนคือวิชาที่ตงเสวียนฝึกจนถึงขั้นที่สามารถเดินทางข้ามมิติได้ และมาที่ God Sanctuary ในตอนที่เขาเดินทางข้ามมิติมาทุกสิ่งทุกอย่างที่ตงเสวียนสวมใส่ หรือเอาติดตัวมาถูกทำลายจนหมด รวมถึงสมบัติล้ำค่าที่เขาสวมใส่อยู่ที่เรียกว่าเสื้อคลุมขนนกด้วย มีเพียงคัมภีร์ศาสตร์ตงเสวียนที่ยังไม่ได้ถูกทำลายไป เนื่องจากมันทำมาจากด้ายชนิดพิเศษที่ถูกเรียกว่าด้ายแห่งความว่างเปล่า
บ้าบอไปกันใหญ่แล้ว ถ้ามันจริงแล้วก็ ศาสตร์ตรงเสียนอะไรนี่มันจะต้องเป็นวิชาที่ดียิ่งกว่าไฮเปอร์จีโนของกึ่งเทพแน่
ฮานเซนอ่านศาสตร์ตงเสวียนแม้เขาจะไม่ค่อยเชื่อมั่นเท่าไหร่นัก แต่เขาก็สนใจมันมาก มันเหมือนว่าตรงส่วนที่เขียนเกี่ยวกับศาสตร์ตงเสวียนจะยากเกินกว่าที่เครื่องแปลจะแปลออกมาได้ ในส่วนนั้นฮานเซนไม่เข้าใจ แม้จะอ่านข้อความที่เครื่องแปลมาให้แล้วก็ตาม สำหรับข้อความส่วนท้ายที่ตงเสวียนเขียนเพิ่มไว้ทีหลัง เครื่องสามารถแปลมันออกมาได้ค่อนข้างดี แต่ทว่าส่วนต้นที่เกี่ยวกับวิชาเครื่องกลับไม่สามารถแปลให้อ่านเข้าใจได้ เหมือนมีความผิดพลาดบางอย่าง
เหมือนว่าเราจะใช้เครื่องแปลศาสตร์ตรงเสียนออกมาไม่ได้ เราต้องเรียนภาษาโบราณด้วยตัวเองซะแล้วสินะ
ฮันเซนลองไล่แปลคำทีละคำ และเขาก็พบว่าแต่ละตัวอักษรมีความหมาย เขาไม่มีทางรู้ว่าจริงๆแล้วมันมีความหมายว่าอะไรกันแน่ ฮันเซนพบว่าถึงเขาจะรู้ความหมายทั้งหมดของทุกตัวอักษร แต่เขาก็จะไม่เข้าใจมันอยู่ดี ในที่สุดฮันเซนก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเครื่องถึงไม่สามารถแปลมันออกมาได้ สำหรับภาษาโบราณประเภทนี้จำเป็นที่ผู้อ่านจะต้องมีความรู้และเข้าใจความหมายของผู้เขียนก่อนที่จะอ่านมัน แม้ฮันเซนจะสามารถเดาความหมายของข้อความได้บ้าง แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะลองฝึกวิชานี้ ฮันเซนต้องเก็บเรื่องศาสตร์ตงเสียนเอาไว้ก่อน เขาตั้งใจว่าโรงเรียนวิชาภาษาโบราณที่เหยี่ยวดำเปิดสอน มีเวลาอีกมากที่เขาจะค่อยๆเรียนภาษาโบราณไปเรื่อยๆ ไม่มีความจำเป็นอะไรที่เขาจะต้องรีบร้อน หลังจากพักผ่อน2 วัน ฮันเซนก็มีแผนที่จะเข้าไปใน God Sanctuary เพื่อโอนวิญญาณอสูรของดอลล่าร์มาเป็นของตัวเอง ซูเสี่ยวเฉียวที่กลายเป็นหัวหน้าทีมบลูอายกำลังนำทีมล่ามอนสเตอร์กลายพันธุ์อยู่ในตอนนี้ ทันใดนั้นก็มีบางคนวิ่งออกมาจากป่าต่อหน้าเขา และฟันมอนสเตอร์กลายพันธุ์ขาดเป็นสองส่วน
บ้าเอ้ย ใครมันกล้ามาแย่ง monster ฉันฮะ นายเบื่อที่จะมีชีวิตแล้วใช่ไหมเนี่ย
ซูเสี่ยวเฉียวหัวร้อนมาก แต่ทว่าเมื่อเห็นเขาคนนั้น เขาก็หยุดพูดทันที
อะ ดอลล่าร์ คุณยังไม่มีวิวัฒนาการอีกเหรอ ใกล้แล้วล่ะ ดังนั้นฉันเลยอยากจะขายวิญญาณอสูรและต้องการให้นายช่วยหน่อย
ฮันเซนพูด และโอนวิญญาณอสูรรวมทั้งเกียร์ทั้งหมดให้ซูเสี่ยวเฉียว เมื่อเห็นเขาส่งวิญญาณอสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์มาดวงแล้วดวงเล่า ซูเสี่ยวเฉียวก็ตกตะลึง เมื่อฮันเซนเตรียมจะกลับ ซูเสี่ยวเฉียวก็พูด
ดอลล่าร์ คุณไม่กลัวผมจะเก็บวิญญาณอสูรพวกนี้เอาไว้ใช้เองเหรอ ไม่ ฉันไม่กลัวเลย
ฮันเซนพูดแล้วเดินจากไป ซูเสี่ยวเฉียวรีบถาม
คุณยังไม่ได้บอกราคาเลยนะว่าจะให้ผมขายพวกเขาเท่าไหร่อะ แล้วผมควรจะเอาไปขายที่ไหนดีล่ะ เปิดประมูล ฉันต้องการแค่ใบอนุญาตเรียนวิชาระดับ S ของผู้วิวัฒนาการเท่านั้น แล้วฉันจะไปหานายทีหลัง
ฮันเซนพูดและหายตัวไปในภูเขา แน่นอนว่าเขาไม่กลัวว่าซูเสี่ยวเฉียวจะเก็บวิญญาณอสูรไปใช้เองอยู่แล้ว ยังไงซูเสี่ยวเฉียวก็อยู่ในกลุ่ม Steel Armor ซึ่งฮันเซนรู้จักเขาเป็นอย่างดี
วิญญาณอสูรพวกนี้สุดยอดจริงๆ มีแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงเลือดศักดิ์สิทธิ์ เสียดายที่ถึงเขาจะถอดชุดเกราะแล้วเขาก็ยังเอาผ้ามาพันหน้าเอาไว้ เลยไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเลย
ซูเสี่ยวเฉียวเลียริมฝีปากของตัวเอง เขารู้สึกเสียดายมาก เขาเองก็เป็นแฟนตัวยงของดอลล่าร์ แน่นอนว่าเขาอยากรู้ว่าตัวจริงของดอลล่าร์มากกว่าใคร
ลูกเพ่เขาเป็นดอลลาร์ตัวจริงอะเนาะ ทำไมเขาขอให้คุณไปออกประมูลแทนเขาล่ะ พวกคุณมีความสัมพันธ์กันยังไง แล้วก็ให้วิญญาณอสูรอะไรมาบ้างอะ
พวกคนที่ตามเขามายิงคำถามแบบรัวๆ ซูเสี่ยวเฉียวที่ยังไม่หายจากอาการช็อกไม่สามารถตอบคำถามพวกเขาได้ ไม่นานข่าวเรื่องที่ดอลล่าร์ขอให้ซูเสี่ยวเฉียวเปิดประมูลวิญญาณอสูรใน Steel Armor ก็แพร่กระจายออกไป ทำให้คนจำนวนมากช็อกไปตามๆกัน ไม่มีใครคิดว่าดอลล่าร์ยังอยู่ใน God Sanctuary เขตหนึ่ง และยิ่งไม่มีใครคิดด้วยว่าดอลล่าร์จะเอาวิญญาณอสูรที่เป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ของตัวเองมาขายแบบนี้ คนส่วนมากอาจจะสงสัยว่าซูเสี่ยวเฉียวแต่งเรื่องโกหก มีบางคนถึงขนาดคิดว่าซูเสี่ยวเฉียวอาจจะเป็นดอลล่าร์ซะเอง แต่พอสืบไปสักพัก พวกเขาก็คิดว่าซูเสี่ยวเฉียวไม่น่าจะเป็นดอลลาร์ไปได้ ในตอนนี้แม้แต่หนิงเย่ก็เดินทางมาถึง Steel Armor แล้ว เมื่อเขาได้ยินข่าวนี้เขาก็สืบประวัติของซูเสี่ยวเฉียวทันที และเขาก็มั่นใจว่าซูเสี่ยวเฉียวไม่ใช่ดอลลาร์
นายน้อย ซูเสี่ยวเฉียวจะเปิดประมูลวันพรุ่งนี้ พวกเราจะไปเข้าร่วมด้วยไหมครับ
หลินหลินถาม วิญญาณอสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์ของดอลลาร์เป็นของที่มีชื่อเสียง ทำให้ใครหลายๆคนต่างก็อยากได้มันไปครอบครองหรือสะสม หนิงเย่ใช้ความคิดอย่างหนัก จากนั้นเขาก็พึมพำ
ดอลลาร์หานเซินหรือว่าพวกเขาสองคนจะ
หนิงเยี่ยหันไปสั่งลูกน้อง
ไปรวบรวมข้อมูลของพวกเขาทั้งสองคนมาให้ฉัน นายน้อยกำลังสงสัยว่าหานเซินคือดอลลาร์งั้นเหรอครับ
หลินหลินถาม
ไม่นานพวกเราก็คงจะได้คำตอบ ไปเตรียมการให้พร้อมเราจะลงมือในวันพรุ่งนี้
หนิงเยี่ยพูด ในวันงานเกือบทุกคนในเมืองสตีลอาร์เมอร์เดินทางมาร่วมงานด้วย หนิงเยี่ยและหลินหลินอำพรางใบหน้าเข้ามาร่วมสังเกตการณ์โดยปะปนกับฝูงชน หนิงเยี่ยจ้องหานเซินตาไม่กระพริบ เหมือนว่าเขาพยายามจะอ่านสีหน้าของหานเซินในระหว่างการประมูล เพื่อที่จะดูว่าเขานั้นคือดอลลาร์จริงหรือไม่ ของที่หานเซินมอบให้กับซูเสี่ยวเฉียวเพื่อประมูลมีทั้งหมด 4 อย่างก็คือ ชุดเกราะด้วงทมิฬเลือดศักดิ์สิทธิ์ นักฆ่ากระหายเลือด เหมียว และก็หอกของบีเทิลไนท์ คนจำนวนมากรู้ว่าหานเซินเป็นคนฆ่ามังกรปีกม่วง และเขาก็อ้างว่าไม่ได้วิญญาณอสูร นั่นเป็นเหตุผลที่หานเซินไม่ได้โอนวิญญาณอสูรมังกรปีกม่วงให้กับซูเสี่ยวเฉียวด้วย ก่อนที่การประมูลจะเริ่มขึ้น หานเซินก็รู้ตัวแล้วว่าเขากำลังโดนจับตามองอยู่ แต่เขาทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาไม่อยากจะทำให้อีกฝ่ายรู้ตัวเมื่อชิงเดินเข้ามาทักทายเอง หานเซินก็เลยรีบลุกขึ้นและใช้โอกาสนี้หันไปมองแบบเนียนๆ
หนิงเยี่ยก็มาอยู่ที่นี่ด้วยงั้นเหรอ
แม้จะเห็นหนิงเยี่ยแต่หานเซินก็ยังทักทายชิง ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ลึกๆแล้วเขารู้สึกประหลาดใจ แม้หนิงเยี่ยจะใส่ชุดเกราะที่ปกคลุมทั้งใบหน้าของเขาก็ตาม แต่หานเซินก็จำได้ว่าเขาคือหนิงเยี่ย
เหมือนว่าเขาจะจำฉันได้แฮะ
หนิงเยี่ยพูด
จริงเหรอครับ
หลินหลินดูไม่ออกเพราะตอนนี้หานเซินกำลังคุยอยู่กับชิงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หานเซินกวาดสายตามาที่พวกเขาเพียงครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้หันมามองอีกเลย เนื่องจากพวกเขาสวมชุดเกราะที่ปกปิดใบหน้า หลินหลินไม่เชื่อว่าหานเซินจะสามารถจำหนิงเยี่ยได้ ที่สำคัญท่าทางของหานเซินก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเลย หลังจากเห็นหนิงเยี่ยแล้วเขาดูสงบมาก หนิงเยี่ยยิ้มเขาไม่พูดอะไร เขาเรียกวิญญาณอสูรชุดเกราะกลับและเปิดเผยตัวตนออกมา เพราะเขามั่นใจว่ามันไม่มีประโยชน์เพราะหานเซินรู้ตัวแล้ว
ดูแล้วหนิงเยี่ยน่าจะมาที่นี่เพื่อฆ่าเราสินะ
หานเซินคิดหลังจากกลับมานั่ง แต่เขายังไม่รู้แผนการของหนิงเยี่ยว่าเขาคิดจะทำอะไรกันแน่ เนื่องจากที่นี่คือสตีลอาร์เมอร์ซึ่งถือเป็นถิ่นของหานเซิน หนิงเยี่ยจะกล้าลงมือที่นี่งั้นหรอ หลังจากการประมูลเริ่มขึ้นหานเซินก็ต้องอ้าปากค้าง ตามที่เขาวางแผนเอาไว้ เขาจะเป็นคนที่ซื้อวิญญาณอสูรทั้งหมดของดอลลาร์มาเป็นของตัวเอง ยังไงเงินมันก็ต้องมาถึงมือเขาอยู่แล้ว ถึงซูเสี่ยวเฉียวคงจะขอเปอร์เซ็นต์นิดหน่อยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เขาไม่คาดคิดมาก่อน ว่าราคาประมูลจะขึ้นไปสูงเสียดฟ้าแบบนี้ แม้แต่เกราะด้วงทมิฬเลือดศักดิ์สิทธิ์ที่เขาคิดว่าน่าจะมีราคาที่ไม่สูงมาก ก็ยังถูกประมูลด้วยใบอนุญาตเรียนวิชาระดับ S ของผู้วิวัฒนาการหลายใบ
ชิง นายบ้าไปแล้วเหรอ แม้ว่าเกราะเลือดศักดิ์สิทธิ์จะเป็นของที่มีค่ามาก แต่มันก็ไม่น่าจะมีค่าถึงขนาดนั้นนะ
เมื่อเห็นชิงสู้ราคาด้วยการเสนอใบอนุญาตระดับ S ของผู้วิวัฒนาการ8ใบ ฮานเซินก็คิดว่าหนุ่มคนนี้ต้องเสียสติไปแล้วแน่ๆ
<laughs> พี่ชาย มันไม่ใช่แค่วิญญาณอสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์ธรรมดานะ นี่นะมันเป็นสัญลักษณ์ของดอลลาร์ แค่ชื่อของเขาก็มีค่าพอให้ผมสู้ราคาแล้วล่ะ
พวกเพื่อนๆชิงก็เหมือนจะเห็นด้วย โดยเฉพาะไฮหยุนที่ใช้ใบอนุญาตระดับ S เหมือนกับเศษกระดาษ ตอนนี้เขาเสนอ10ใบซึ่งทำให้ทุกคนถึงกับเงียบกันหมด ฮานเซินอึ้ง
ใบอนุญาตระดับ S ของผู้วิวัฒนาการ10ใบ นี่มันบ้าชัดๆ มูลค่าของมันเกือบ 1,000 ล้านดอลลาร์ ขณะที่ชุดเกราะเลือดศักดิ์สิทธิ์อย่างมากก็มีค่าแค่ 200-300 ล้านเท่านั้น
ฮานเซินต้องการซื้อวิญญาณอสูรของตัวเองในตอนแรก แต่ตอนนี้เขาต้องคิดใหม่ซะแล้ว ใบอนุญาตระดับ S เป็นสิ่งของที่มีจำนวนจำกัดมาก และไม่สามารถหาซื้อได้ง่ายๆ ถึงจะมีเงินก็ไม่สามารถหาซื้อได้ มันจำเป็นต้องมีเส้นสายด้วย แม้หานเซินอาจจะไม่เอาไปใช้มันทั้งหมด แต่เขาก็ยังสามารถเอามันไปแลกกับวิญญาณอสูรของก็อดแซงชัวรี่เขต2ได้ ใบอนุญาตระดับ S 10 ใบเป็นสิ่งที่หานเซินไม่สามารถบอกปฏิเสธได้ ตอนนี้เขาล้มเลิกความตั้งใจที่จะประมูลชุดเกราะด้วงทมิฬเลือดศักดิ์สิทธิ์แล้ว และปล่อยให้ไฮหยุนได้มันไป ลำดับต่อไปคือการประมูลวิญญาณอสูรนักฆ่ากระหายเลือดที่ดุเดือดยิ่งกว่าชุดเกราะซะอีก ไฮหยุนเสนอราคาประมูลถึง15ใบ โดยไม่ลังเลเลยสักนิด ฮานเซินไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะราคามันสูงกว่าที่เขาคาดคิดเอาไว้มาก เขาชักจะสงสัยซะแล้วว่าไฮหยุนมีโรงงานปั๊มใบอนุญาตตั้งอยู่หลังบ้านหรือเปล่า
ไฮหยุน วิญญาณอสูรพวกนี้มันมีค่าขนาดนั้นจริงๆเหรอ
ฮานเซินต้องถามอย่างช่วยไม่ได้
พวกมันเป็นของดอลลาร์ พวกมันมีแค่หนึ่งเดียว มันต่างจากวิญญาณอสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์ทั่วๆไป
แม้ไฮหยุนจะเสียใบอนุญาตระดับ S ไปถึง25ใบแล้ว แต่เขาก็ดูจะมีความสุขมากที่ได้วิญญาณอสูรมา2ดวงแล้ว
ไฮหยุน นายได้ไป2แล้วนะ อย่ามาแย่งของชิ้นต่อไปจากพวกเราอีกนะ
ชิงเริ่มหงุดหงิด เขาก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ดอลลาร์ แต่เขายังไม่ได้สักชิ้นเลย
ใครเสนอราคาสูงกว่าก็ต้องได้ไปแสมันเป็นกฎของการประมูล ถ้านายอยากได้ก็เสนอราคาให้สูงกว่าฉัน
ไฮหยุนพูด ต่อไปคือการประมูลเหมียว ฮานเซินหัวใจเต้นรัว เขารู้สึกเครียดมาก ถึงเหมียวอาจจะไม่มีประโยชน์สำหรับเขาแล้ว แต่มันก็เป็นสัตว์เลี้ยงของเขามานานหลายปี ฮานเซินไม่อยากให้เหมียวไปอยู่ในมือคนอื่น หลังจากเริ่มประมูลได้ไม่นาน ราคาของเหมียวก็ขึ้นสูงถึงใบอนุญาต15ใบ โดยไฮหยุนเจ้าเก่า ทุกคนอึ้ง พวกเขาไม่คิดว่าจะมีใครที่มีใบอนุญาตมากมายขนาดนี้ มีเงินอย่างเดียวไม่สามารถหามาได้มากขนาดนี้แน่ๆ ยกตัวอย่างเช่นหลินเป้ยเฟิงที่กำลังหัวร้อนอยู่ในตอนนี้ ถึงเขาจะรวยขนาดที่ใช้เงินเป็นเศษกระดาษได้ แต่เขาก็หาใบอนุญาตมาประมูลได้เพียงแค่5ใบเท่านั้น
ใบอนุญาตระดับ S แบบ Universal 4 ใบ
หานเซินกัดฟันแล้วก็บอกราคาไป แม้ว่าใบอนุญาต15ใบจะเป็นอะไรที่น่าดึงดูด แต่หานเซินก็ยอมตัดใจเพื่อที่จะเก็บเหมียวไว้ เขาใช้ใบอนุญาตที่เคยได้จากไปอี้ซาน ซึ่งเป็นใบอนุญาตที่สามารถซื้อได้ทุกอย่าง ไม่เว้นแม้แต่วิชาระดับ S ของกึ่งเทพ
Universal 4 ใบเลยเหรอ หานเซินคุณจ่ายมากขนาดนี้ คุณก็เป็นแฟนคลับของดอลลาร์ด้วยงั้นเหรอ
ทั้งหยวนและชิงช็อกมาก พวกเขาถามออกมาเกือบจะพร้อมๆกัน
จริงๆ ก็ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้อะไรหรอก ฉันแค่ชอบสัตว์เลี้ยงตัวนั้นน่ะ
หานเซินพูดพร้อมกับยิ้ม
ใบอนุญาตระดับ S ของผู้วิวัฒนาการ 20 ใบ ผมคิดว่ามันน่าจะมีมูลค่าสูงกว่า Universal 4 ใบนะ
ให้หยุนไม่ยอมแพ้
เออ มันก็พูดยากนะว่ามีอะไรมูลค่าสูงกว่า
ซูเสี่ยวเฉียวลังเล
ให้ใบอนุญาตแบบ Universal ชนะ
ทันใดนั้นก็มีเสียงดังมาจากประตูทางเข้าสถานที่จัดการประมูล ทุกคนหันไปและเห็นใครบางคนที่กำลังสวมหน้ากากอยู่
ดอลลาร์
ซูเสี่ยวเฉียวประหลาดใจที่เห็นคนคนนั้น คนคนนั้นดูเหมือนกับคนที่โอนวิญญาณอสูรพวกนี้ให้กับเขาไม่มีผิด ซูเสี่ยวเฉียวจำเขาได้ในทันที ดอลล่าร์เดินออกไปทันทีหลังจากพูดจบ มันคือด็อปเพลแกงเกอร์ที่หานเซินสร้างโดยใช้วิญญาณอสูรบีเทิลไนท์ มันจะดีกว่าถ้าให้มันปรากฏตัวแค่แป๊บเดียว
พวกเราจะตามไปดีไหมครับ
หลินหลินหันมาถามหนิงเยี่ย หนิงเยี่ยส่ายหัวและพูด
ไม่จำเป็น เป้าหมายของเราคือหานเซินไม่ใช่ดอลลาร์
หานเซินเห็นคนจำนวนมากเดินตามด็อปเพลแกงเกอร์ออกไป แต่เขาก็ไม่ได้สนใจมาก ยังไงมันก็เป็นวิญญาณอสูรที่เขาสามารถควบคุมจากระยะไกล มันไม่ใช่เรื่องยากที่จะสลัดการติดตามของคนจำนวนมาก
ผมต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณไฮหยุนด้วยนะครับ แต่ดอลลาร์บอกว่าเขาอยากได้ใบอนุญาตแบบ Universal มากกว่า
ซูเสี่ยวเฉียวมองไปรอบๆและพูดต่อ
ผู้ชนะก็คือหานเซินด้วยใบอนุญาตระดับ S แบบ Universal 4 ใบ
ในที่สุดหานเซินก็ชนะการประมูลเหมียว และเขาก็ได้สัตว์เลี้ยงสุดรักกลับมาอีกครั้ง ของชิ้นสุดท้ายก็คือเกียร์ ซึ่งคือหอกบีเทิลไนท์ แม้มันจะดูไม่ได้มีค่าอะไรมาก แต่ไฮหยุนก็ประมูลมันไปด้วยใบอนุญาต2ใบ ซึ่งหานเซินไม่รู้มาก่อนเลยว่าไฮหยุนจะคลั่งไคล้ดอลลาร์มากขนาดนี้ แม้หานเซินจะเสียวิญญาณอสูรและหอกไป แต่เขาก็ได้ใบอนุญาตระดับ S ของผู้วิวัฒนาการมาถึง 27 ใบ ซึ่งมันเป็นราคาที่สูงเกินจินตนาการจริงๆ ก็จบไปแล้วนั่นเองนะคะทุกคนคะกับตอนนี้นะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆนะคะกับการประมูลในครั้งนี้นะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไว้ฟังกันต่อที่ตอนหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามแล้วก็ทุกยอดโดเนทเลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวพบกันต่อที่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ